หลวงตาครับญาติธรรมเขาถามว่าอย่างเขาตื่นไม่ทันใส่บาตรนะครับคือตื่นสายแต่ว่าเขาเป็นคนที่สวดมนต์ทุกวันเขาถามว่า เขาไม่เคยใส่บาตรเลยเนี่ยแต่เขาสวดมนต์ทุกวัน บุญการใส่บาตรกับการภาวนานะครับ
มันก็เหมือนกันนะตุบุญแต่มันรวมกัน
มันรวมกัน
สวดมนต์ภาวนามันบรรวมบุญรวมสิบฮะ
อืม
ถ้า ถ้าใส่บาตรก็คือทาน
ครับ
มันเป็นหนึ่งในสิบ
เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวเขาตายไปเขาจะไม่มีอาหารกินอย่างเงี้ยครับ
โธ่ มีคนถามหลวงพ่อ เยอะอย่างเงี้ย
ครับ
มีท่านบอกไม่เชื่อก็ลองตายดู ขอให้สวดมนต์ไว้กันแล้วกัน
ครับ เพราะอย่างถ้าเกิดว่าเราตายไปแล้วเป็นเทวดาหรือพรหมเราจะมากินอาหารพวกนี้ไหมครับหลวงตา
มันเป็นความรู้สึกตัว
สิ่งที่เทวดาเขาเสพกันคืออะไรครับ
ความรู้สึกนะ
ความรู้สึก
ไม่มีธาตุ ไม่มีธาตุดินน้ำไฟลมคือมันออกจากรูป
ครับ
ถ้าออกจากรูปแล้วก็ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
อืม
ถ้าละเอียดหน่อยก็ มีบุญเยอะ
ครับ
ถ้าหยาบเปรตอสุรกายเนี่ย มันก็หิวตลอดเวลานะ
อืม
มันก็ถึงให้กินเนี่ยนะเอาไป
ก็ไม่
ให้กินตามเนี่ย เอาไก่ย่างเอาอะไรไปให้เขากินเนี่ย
ครับ
เขาก็กินอยู่แต่มันไม่อิ่ม
อืม ครับ
ความรู้สึกมันไม่อิ่มไง
เพราะอย่างเทวดาที่มีบุญเยอะหรือว่าที่อยู่ชั้นที่ละเอียดละเอียดเขาแค่อยากอะไรเขาก็นึกแล้วก็เสพได้เลย
อิ่ม มันอิ่มแล้ว
อิ่มเลย
มันมีความรู้สึกอิ่ม
ครับอืม
แต่มนุษย์เนี่ย มันไม่ได้นะ
ต้อง
ถ้าตุ๊กกินเทปทิพย์ได้เนี่ยตู้ไม่ต้องกินของหยาบแล้วล่ะ คำว่าทิพย์คือความรู้สึกสบาย
ครับ
ใช่ไหมแต่ธาตุมันต้องการอาหารอยู่
ธาตุไม่สบายครับหล่อเลี้ยง
มัน ใช่หล่อเลี้ยง ดินน้ำไฟลมมันต้องกินไง แต่ถ้าตุ๊กกินมากเนี่ย ตุ๊กก็อ้วนแหละ
ครับ
มันต้องเข้าใจในเรื่องการกินท่านบอก กินมากบางทีโรคกินอีกแล้ว เพราะโรคมันมาจากอาหารสมัยเนี้ย มาจากอาหารมาจากน้ำมาจากอารมณ์มาจากอากาศ มาจากลมหายใจ
ครับ
มาจากความรู้สึก
อืม แล้วถ้าเขาบอกว่าใหม่ๆเขามาวัดเขาก็กินน้อยนะครับหลวงตาแต่อยู่ไปอยู่มาทำไมกินเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ หรือเป็นเพราะว่าเขาอารมณ์ดีมีความสุขเลยกินเพิ่มขึ้นครับ
ขาดปัญญาทุ ขาดปัญญา คนที่ขาดปัญญาไม่รู้ไง
ครับ
ไม่มีเบรก
ไม่มีเบรก
อ้าวไม่มีเบรก
เบรกความอยาก
ใช่ จริง
ครับ
ไม่มีเบรก ลองกินอย่าเพิ่งอิ่ม
อืม
ใกล้ๆอิ่มแล้วกินน้ำเติมตามเข้าไปเยอะๆมันก็จะอิ่มพอดี
ครับ หลวงตาครับ เขาบอกว่า หนู หนูอยากให้พี่ชายของหนูนะครับ เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ หนูพอจะมีวิธีใดบ้างที่จะช่วยพี่ชายให้ เลิกยุ่งจากสิ่งพวกนี้ครับ
ก็คงยากเลยตุ มันไม่ง่ายๆหรอกนะ
มันคือกรรมใครกรรมมันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็ติดนะติดรถนะ
ครับ
ใจเขาใหญ่ออก แต่มีพระหลายองค์สมัยก่อนนะ ท่านติดยาเรื่องนี้นะไปบวช
อืม
บวชอยู่ที่ถ้ำเมืองนะ
ครับ
หลายองค์นะ
อืม
ก็ขาดทุกองค์นะ ไม่กลับไปอีกทุกองค์
ก็เลิกได้
เลิกได้หมดนะ
มันต้องอยู่ที่ตัวเขาเองใช่ไหมครับหลวงตา
ครับมาสวดมนต์ไง
อืม
มันก็ลืมพวกนี้
ครับ
สวดมนต์ก็อยู่ในธรรมชาตินะ
อืม เพราะอย่างเงี้ยครับหลวงตาเวลาที่มีคนใกล้ตัวญาติพี่น้องที่เขา เป็นอย่างเงี้ยครับ เรามักจะเป็นทุกข์เป็นกังวลแทนเขาอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม มันอดไม่ได้เงี้ย
ใช่ถูก
หลวงตาแนะนำยังไงดีครับ
ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆนั้นน่ะ มันก็มองเป็นธรรมชาติแล้วล่ะตุ
มองเป็นธรรมชาติ
ใช่
อืม
ถ้าเราไปกังวลเราก็ทุกข์อ่ะ
ครับ
แค่เราอารมณ์ไม่ดีเนี่ยก็ทำร้ายตัวเองแล้ว
อืม ครับ
โลกมันมาด้วยนะ อารมณ์เนี่ย
อืม
อารมณ์ไม่ดีขึ้นไม่ดีแถวนั้นมาหมดละ
ครับ
สมัยที่ฝึกกับท่านเนี่ย ท่านเนี่ยเข้าใจเรื่องพวกนี้นะฮะ ถ้าว่าอารมณ์เนี่ยสำคัญที่สุดละ ยิ่งเองมีเชื้อของกรรมอยู่แล้วเนี่ย พออารมณ์ไม่ดีเนี่ยคลื่นไม่ดีที่เองเคยทำนะ มันเป็นกระแส แล้วมันกินไปทีละน้อย ถ้าเองปาณาติบาตมากก็เองเริ่มเป็นอัม อัมพาต แล้วเป็นอัมพฤกษ์ ถ้าเองไม่รีบเบรกไว้ตอนนี้
ครับ อืม
มันมีเชื้ออยู่แล้วไงเข้าใจไหม
อืม มันก็เลยต่อ
เคยทำมาในอดีตแล้วปัจจุบันเนี่ยมาจากทางตาหูจมูก
ครับ
มาจากตาหูจมูก มาจากรูปรสกลิ่นเสียง เพราะอดีตเคยบันทึกไว้ เหมือนผัวเมียลองด่ากันที่ ด่าปั๊บคืนมาเลยปุ๊บ ห้านาทีนะ ด่าตั้งแต่โน่นแหละ เจอครั้งแรกเนี่ยอารมณ์ไม่ดีที่ที่ไม่ดีนะ มาหมดแหละ <laughs> ใช่ไหมเออ ถ้าไม่เบรก
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โรครับประทานนะโรคมะเร็งเบาหวานความดันอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลย ยุคนี้นะ แถบแถบโรคตอนนี้เกิดอีกแล้วเนี่ย แล้วจะมีโรคใหม่มาอีกแล้ว <laughs> สวดมนต์ไว้เถอะ อย่าพึ่ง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 เป็น หลวงตาเชื่อนะ เนี่ยห้อยพระไว้ ไปไหนก็นึกถึงพระ ไม่ใส่แม็กหรอกแต่นึกถึงพระ เพราะพระท่านสว่างใช่ไหม
ครับ
พอจิตเราอยู่ที่พระเนี่ย จิตเราก็สว่างเหมือนพระ แล้วคลื่นที่ไม่ดีมันเข้าได้ไหม ไม่ได้ฮะ คลื่นที่มันเข้าได้ก็คือคลื่นอารมณ์ไม่ดี มันเป็นคลื่นเดียวกันนะ เหมือนเราสวดมนต์นะโมพุทธายะ คลื่นพุทธเจ้าในอดีตมาหมดเลยมาที่จิตเรา <laughs> พอเราเลิกสวดปั๊บพอเริ่มด่าคลื่นกระแสของพุทธะหนีหมดเลย บันทึก นั่นแหละบันทึกสิ่งที่ตัวเองทำนั่นแหละ
ครับ
เปลี่ยนคลื่นเลย
อืม
สิ่งที่ไม่ดีก็เข้ามาแล้ว
อืม
ถ้าอยู่กับบทสวดไปนานๆเข้าเนี่ย ธรรมะมันอยู่ที่บทสวดนะ ความรู้สึกก็จะเริ่มละ เริ่มจะสัมผัสโลกวิญญาณได้แล้ว สวดที่ไหนก็รู้สึกมีคนมาสวดด้วยละ ลืมตาดูเอาไม่มีใครเนี่ย
ครับ
<laughs> ผีแน่นอนฮะแถวนั้นแหละ
แล้วก็กลัวแล้วก็หยุดสวดเนี่ยครับ
ใช่ไหม ทีนี้เริ่มกลัวแล้วคน ไม่เข้าใจแล้วว่าผีนะไปจากคน
ครับ
พอเขาเปลี่ยนร่างเนี่ย เขาต้องการอย่างเดียวคือความสว่างคือบุญนะฮะ ทีนี้เราสวดมนต์เนี่ยเอาอะไรมาล่ะ เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาคลื่นของพุทธมนต์มาที่จิตเรามันก็สว่าง ทีนี้มันสว่างเขาก็มาน้อมสวดกับเรา เพราะเขาทำไม่ได้ มันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณมันออกจากร่างแล้ว ในโลกวิญญาณมันทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์ ถ้าไม่ทำไว้ ทุกข์มากกว่าเพราะมันมีอารมณ์เดียว ออกอารมณ์ทุกข์คือทุกข์ จนหมด สิ่งที่เวงทำในโลกนะมันถึงจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ นั่นคือโลกวิญญาณนะฮะ สมัยที่ฝึกกับหลวงพ่อท่านให้พิจารณาเรื่องนี้โดยตรงเลยนะ ว่าเองสวดมนต์ทำไมสวดเพื่ออะไร มีประโยชน์อะไรไหมเนี่ยประมาณนี้แหละ ท่านอธิบายทุกครั้งอ่ะ เวลาสวด เพราะนั้น มันไม่ใช่ธรรมดาท่านบอกถ้าเองสวดเนี่ย เองเริ่มสวดซะตอนนี้เนี่ย เองสังเกตชีวิตเองได้เลยท่านบอก สิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย เองชะลอความแก่ได้ดีมาก เองแก่ช้าแน่นอน โรคน้อยแน่นอน แก่ช้าโรคน้อยอายุยืน แล้วก็รวยด้วยท่านบอก
ครับ
เองรวยแน่นอนเลยท่านบอก
ครับ
ถ้าเองคิดได้ ถ้าเองคิดไม่ได้ ไม่รวย โหรีบลาออกจากงานเลย ไม่อยู่แล้ว ใช่ไหมทำงานไม่เพียวปูประเสียนก็โอ้ไม่รวยแน่นอนนะมีเงินนิดหน่อย สองสามปีก็หมดแล้วไปอยู่ทำไมล่ะ โลก รับประทานแน่นอน แล้วทำไม่ทำอย่างที่หลวงพ่อท่านสอนนะ ตายไปแล้ว พอรุ่นเดียวไม่เหลือแล้วสักคน เพราะสมัยก่อนนี่ เงินเดือนก็ดีโบนัสก็เยอะ กิน โหกินกินทั้งคืนยังไม่หมดเลยเงินนะ กินเที่ยวอย่างเดียวเลย โอ้โหรูปร่นขีดเสียงเพียบเลยอะ
ครับ อืม
มาย้อนขึ้นไปตอนนี้โอ้ยชีวิตไม่มีประโยชน์อะไรเลย น่าเสียดาย
ครับหลวงตาครับอันนี้คำถามจากที่นี่นะครับเขาบอกว่าอย่างที่บ้านเขานะครับหลวงตา มีญาติพี่น้องที่เคยเสียชีวิตไปแล้วนะครับมักจะมาให้เห็นอย่างมาอำบ้างหรือว่า มาให้เห็นจนทำให้เขากลัวครับเขาบอกว่าเรามันจะมีวิธียังไงบ้างที่จะทำให้เขาไปเกิดโดยที่ไม่ต้องให้เขามาให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ยากอะไรตุ แค่นึกถึงหลวงพ่อแค่สวดเนี่ย
ครับ
เขาก็มาเอา มาสวดมาเอาบุญกับเราทุกครั้ง สักพักเขาก็ไปละพอเขาละเอียดเราก็ไม่ไม่สามารถจะเจอเขาแล้ว
อืม ครับ จริงๆคือที่เขามาให้เราเห็นให้เราให้เราสัมผัสคือเขาอยากได้บุญจากเรา
เขาอยากได้อายุเขาอยากได้บุญบุญคือความสบาย
ครับ
บุญคือความสว่าง
อืม
ในโลกวิญญาณเนี่ยเขาดูที่ความสว่าง
ครับ
ที่ทำจากมนุษย์เนี่ย ถ้าเป็นเทวดาก็จะสว่าง
ครับ
ถ้าเป็นเปรตอสุรกายก็จะมัวมัว มืดมืดมัวมัวสลัวสลัว
อืม
ถ้าเป็นสัมภเวสีก็เหมือนคนธรรมดา
ครับ
เพราะยังไม่ไปไหน
อืม
ยังผู้ที่ตายก่อนอายุไขอะ
อืม ก็คือหมายถึงว่าให้เราสวดมนต์อยู่ที่บ้านแล้วก็นึกถึงเขาบอกเขามาสวดมนต์กับเราทุกวัน
ถูก อธิษฐานตลอดชีวิตเลย บุญกุศลบุญบารมีที่ทำทุกวันเนี่ย
ครับ
มารับได้ตลอด
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดชีวิต
อืม
เพราะฉะนั้นนานๆ หลายปีเขาจะจะรู้ละ
ครับ
รู้ฮะ
อืม อย่างนี้พอเขาได้บุญจากเราไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันพอเขามีกำลังมากขึ้นเขาก็คอยช่วยเหลือเราอย่างดี
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
ทุกวันนี้หลวงตาก็หา รับประทานกับวิญญาณนะส่วนใหญ่
อืม ครับ คนช่วยเราก็ส่วนหนึ่งแต่วิญญาณที่ช่วยเรานี่ไม่มีประมาณเนี่ยหลวงตา
มากกว่าคนอีก
ครับ
วิญญาณนะมันไปบอกคน
ก็ไปบอกให้คนมาช่วยเราอีกทีนึง
ทดลองมาแล้ว เวลาจะไปไหนสมัยก่อนนะทดลองแล้ว
ครับ อืม
แค่สวดมนต์นี่แหละ ถึงได้ออกจากงานไงไม่ทำงาน
ครับ เพราะใครจะเชื่อว่าอย่างถ้ำเมืองนะนะครับหลวงตาอยู่ไกลแล้วก็ลึกมากแต่วันนี้โอ้โหทำไมกระจายวงกว้างแล้วก็เป็นที่รู้จัก
คือถ้าสวดแล้วเห็นผลเนี่ยเขาก็สวดนะ
ครับ
ถ้าสวดแล้วไม่เห็นผลนะไม่มีใครสวดแล้วมั้ง
อืม
ทุกคนในส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสวดแล้วจะเจอวิญญาณนะนะ
ญาติก่อนครับ
ใช่ วิญญาณญาติเนี่ยบางคนสวดวันเดียวอ่ะฝันเห็นญาติเลย เออญาติมาหาแล้ว <laughs> เพราะนั้นมันต้องมีประโยชน์แน่นอนเลยฮะใช่ไหมเออมันเป็นตรงตรงคลื่นที่
ครับ
มากแน่นอนแล้ว
อืมต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
จริงๆแล้ว บทสวดหรือกำลังของบทสวดมันมีมากกว่านั้นอีกเยอะเลยไหมครับหลวงตา
มีก็เยอะบทสวดเหมือนกันหมดหรอกท่านว่าเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
แต่บทไหนที่มันต่อบทไหนที่มันตัด
ต่อกับตัด
ต่อก็ตัดแล้วพุทโธคือตัด
ตัดคือเราไม่ไม่ไปต่อ
ไม่เกิดนะ พุทธเจ้าไม่เกิดแล้วไง
ครับ
เข้าถึงพุทโธคือไม่เกิดไง แต่
อืม
ต่อด้วยธัมโมสังโฆเข้าไปเนี่ย
ครับ
สังโฆเนี่ยมีทั้งพระปัจเจกมีทั้งพระโพธิสัตว์คือผู้ที่จะปรารถนาเป็นพระเจ้าในอนาคตอีก แล้วก็ผู้ที่ปรารถนาเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ครับ
ใช่ไหมอสีจีนะก็สังโฆไง
อืม
<laughs> ก็ยังเกิดอยู่ไง
ครับ
ท่านเรียกว่าไตรสรณาคมไง
อืม คือถ้าเรายังจะเกิดอยู่มันก็ต้องมีพุทโธธัมโมสังโฆ
ถูก มันต้องครบองค์ประกอบ
อืม
ไม่ต้องไปเถียงกันหรอก
ครับ
เหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าเข้าใจเขา
ใช่
อืม
ถ้าไม่อยากเกิดก็เอาพุทโธอย่างเดียวนะอย่าไปไหน
ครับ แต่ถ้าคนที่จะใช้ชีวิตประจำวันปกติทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับ
ธัมโมสังโฆเข้าไป
ธัมโมสังโฆ
หรือไม่ก็จักรพรรดิเนี่ย
อืม
จักรพรรดิคือพุทธะ
ครับ อืม
ใช่ไหมพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิแล้วไง ก็เลยไม่ได้เป็นพุทธะแล้ว
ครับ
พอท่านเสียชีวิตท่านก็ยังเกิดอยู่แล้ว <laughs> เพราะนั้น พลังงาน ตัดกับพลังงานต่อเนี่ยมัน เหมือนกันแต่ไม่เหมือน ตัดก็คือไม่เกิด
ครับ
รูปลักษณ์ของพุทธะ เป็นรูปลักษณ์ที่ไม่เกิดนะ แต่รูปลักษณ์จักรพรรดิเนี่ยต้องเกิดนะ
อืม ครับ แล้วเรื่องของการฝากพลังงานล่ะครับหลวงตา อย่างเราฝากพลังงานกับรูปลักษณ์ที่เขาไม่เกิดแล้ว กับเราฝากพลังงานกับรูปลักษณ์ที่เป็นโพธิสัตว์
ก็ต่างกันอีกทุก คนที่รู้คือเทวดาแถวนั้นนะเขารู้
ครับ
ฝากกับเทวดาที่ดูแล
อืม
รูปลักษณ์นั่นแหละ
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เรื่องการฝากพลังงานเลยนะครับ คืออยากเริ่มอยากเริ่มทำวันนี้อย่าง
ไม่รู้อะไรเลย
อย่าง อย่างจะฝากพลังงานกับพระจักรพรรดิองค์ข้างหลังนะครับ
สวด สวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็มองท่าน
ครับ
นะ มอง ลืมตาหลับตาสวดไปมองไปอธิษฐานไปด้วย ฝากชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆในศาสตร์เราเนี่ยมันฝากอยู่แล้วตอนที่เรากราบพระไง
ฝากอยู่แล้ว ครับ
พุทธังชีวิตตังไง
อืม
ใช่ไหมเรามองภาพพระแล้วเราก็
ครับ
ถวายชีวิตไง แล้วก็กราบไง เรามองภาพพระบันทึกภาพพระ
หลวงตาครับ เขาบอกว่าเวลาเขาทำบุญนะครับ เขาจะอุทิศบุญให้กับลูก แต่ลูกเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่เขาสงสัยว่าถ้าเขาทำแบบนี้จะทำให้ลูกเขาอายุสั้นลงไหมครับ
ไม่สั้นหรอก ไม่สั้น
อ๋อ
เราเขาเป็นลูกเรา
ครับ
เราจะทำอะไรเขาก็ได้อยู่
อืม
มันเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน
ครับ มีญาติธรรมสงสัยครับหลวงตาเรื่องของการสวดมนต์นะครับ ว่าเราสวดมนต์ออกเสียงกับสวดมนต์ในใจครับ
โอ้ยมีคนถามในสมัยหลวงพ่อแล้ว
ครับ
ออกเสียงก็เหมือนกับไม่ออกนั่นแหละใช่ไหม ถ้าออกเสียงมันก็ จิ้งจกตุ๊กแกมันก็ได้ฟังด้วยไง
ครับ
เออมนุษย์ด้วย
อืม
ถ้าไม่ออกเสียงกับวิญญาณแถวนั้นอ่ะ
อืม แล้วก็ดูตามความเหมาะสมสถานที่
ใช่ ถ้าคนเยอะๆขึ้นอยู่บนรถเมล์ก็ไม่ได้สวดออกเสียงนะแม่
เวลา ครับ
มันก็ต้องดูว่าออกตอนไหนอยู่คนเดียวก็ออกไปเถอะ
ครับ และที่หลวงตาบอกว่าสวดออกเสียงนะครับ คือถ้าเราต้องจับคลื่นและให้สวดออกเสียงไปพร้อมๆกันกับคลื่นกลางๆ มันจะทำให้เรามีพลังงานเยอะอย่างเงี้ยหรอ
ถ้าคนเข้าใจนะ
ครับ
คนหมู่มากเนี่ยออกเสียงไปตามเสียงกลางๆไม่ใช่ล้ำเส้นหรือก็หย่อนเกิน
ครับ
มันอยู่ตรงกลางๆเนี่ย
อืม
แล้วเสียงเราเนี่ยจะเปลี่ยน
เสียงเราจะเปลี่ยนด้วย
ในอนาคตเสียงจะเป็นเสียงที่มีเสน่ห์เข้าใจไหม
โอ้
เสียง คนฟังแล้วจะมีความรู้สึก
สบาย
ใช่
ครับ
แล้วเสียงรวมกันเนี่ยสวดเยอะๆรวมกันเนี่ยมีทั้งวิญญาณมีทั้งมนุษย์ทั่วโลกนะรู้หรือเปล่าว่าอธิษฐานอะไร
ครับ
ถ้าฉลาดคืออธิษฐาน ถ้าไม่ฉลาดก็ <laughs> แล้วไป
ครับ อธิษฐานขณะที่กำลังสวดอยู่
ใช่
เพราะตอนนั้นมีคนหมู่มากกำลังสวดอยู่
ถูก
พลังงานมันเลยวิ่งเยอะ
ถูก
อืม
ธรรมะก็อยู่ที่ตอนที่สวดนี่นะ
ครับ
งานก็อยู่ที่สวดนะชีวิตก็อยู่ที่สวดนะใช้พลังงานหมู่มาก
ครับ
น้อมมาที่เรายังได้เลย
อืม เพราะหลายคนบอกว่าจะคิดออกเวลามีปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องชีวิตนะครับ จะมาคิดออกตอนสวดมนต์ประจำเลยครับ
ถูก ถ้าคนฉลาดนะ
อืม
ฉลาดมากก็คิดได้มาก
ครับ
ฉลาดน้อยก็คิดได้น้อย ไม่ฉลาดเลยก็ไม่คิด อยู่เป็นวันๆนั่นนะ
ครับ
วันๆนะ
อืม
ใช่ไหมวันต่อวันนะ
ครับ เขาบอกว่าที่เขาไม่คิดเพราะว่าเขาสวดมนต์อยากสงบเลยไม่เลยไม่อยากคิดอะไรเงี้ย
ไอ้ตัวนั้นน่ะเป็นตัวประคับประคองในความสงบ
อ๋อ
เผลอๆคิดธรรมะไปอีกได้ธรรมะอีก
ครับ
เออ คิดแผ่เมตตาเอาได้พรหมวิหารอีก
อืม
<laughs> สักพักก็หายไปแล้ว
ครับ
เขาไม่เข้าใจ
อืม เพราะจริงๆมันไม่มีทางที่เราจะหยุดความคิดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนที่เราสวดมนต์ครับ
มันหยุดไม่ได้หรอกความคิดเนี่ย แม้แต่นอนยังฝันเลย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
จิตเนี่ยมันตื่นตลอดเวลานะตั้งแต่เกิดอยู่ในท้องแล้ว
ครับ
เราอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกสมบอก เองไม่ตามมันที่นั่งแล้วตามมันเนี่ย
อืม
ตามมันไม่ทันหรอก
อืม
คนที่จะตามมันทันคือคนที่สวดมนต์
ครับ
สวดไปเรียนนานเข้ามันเบามันเพลิน แล้วมันก็จะนิ่ง นั่นนะคือพักจริงๆนิ่งสนิทเลย